สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยดะฮลัน ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
นะฮะ จากรายการนี้เราก็จะไปทำเรื่องของการทำครัวอาจารย์เมนูที่อาจารย์จะมาแนะนำให้กับพวกเราก็คือ
ค่ะ วันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งค่ะ
ต้มยำกุ้ง ฮาลาล
ฮาลาลค่ะค่ะ
นะฮะ จะต้องเป็นต้มยำกุ้งฮาลาลเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
ทุกคนได้มีความเข้าใจ นะครับว่าจริงๆแล้วอาหารฮาลาลผมเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาอาหารฮาลาลไม่ใช่อาหารมุสลิมครับอาหารฮาลาลคืออาหารที่มุสลิมบริโภคได้
ท่านผู้ชมค่ะแล้ววันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งค่ะแต่ก่อนอื่นนี่แนะนำก่อนว่าเราจะ ใช้น้ำนะคะน้ำเปล่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำสะอาดเราใส่ไปในหม้อเรียนใช้กุ้งประมาณหนึ่งกิโลนะคะก็จะใช้น้ำเนี่ยโดยประมาณสักห้าถ้วยตวงก็อาจจะเสิร์ฟได้สักประมาณ
ครับ อ๋อ
หกเจ็ดถ้วย
ครับครับ
ท่านผู้ชมค่ะน้ำเดือดดีละดิฉันจะใส่กุ้งนะคะเพื่อการใส่กุ้งต้องรอให้น้ำเดือดจัดๆจะได้
นะ ครับ อ๋อต้องรอฮะ
ไม่ไม่ไม่คาวมาก
ครับ
กุ้งเริ่มเดือดละหาอาจารย์ค่ะ
อืมอืมครับผม
อืมดิฉันจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยเพื่อให้หอม
ครับ
ให้น้ำซุปเนี่ยของเราหอม
ครับ ครับ
ขออนุญาตใส่อันนี้เล็กๆเพื่อให้ได้กลิ่นนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเวลาหากใครชอบเผ็ดก็ค่อยไปปรุงในชาม
ครับ ได้ครับ อ๋อ เอาค่อยไปปรุงกันเองดีกว่า
ค่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
ฮะตอนนี้นี่เราก็มี
ต้มยำกุ้ง
อ่าต้มยำกุ้งโอ้โห
นะคะ นะคะ
ดูกุ้งมันน่าทานจังเลยนะครับ
นะคะ
นะ
ตัวขนาดกำลังดีกำลังดีไหมคะค่อนข้างใหญ่
แล้วตัว <laughs> กำลังดี กำลังดี
ค่ะเรียนกับอาจารย์ก็ทำต้มยำกุ้งแบบฮาลาลคือคือคือดิฉันเนี่ยไม่รู้จักคำว่าฮาลาลเนี่ยมันต้องควบคุมอะไร
ตอนนี้รู้จักแล้ว
ดีใจมากที่รู้จักอาจารย์แล้วก็ที่อาจารย์มาบอกว่าว่าฮาลาลคืออะไรแล้วดิฉันจะได้ไปบอกกับลูกศิษย์
<laughs> นะขอบคุณครับ ฮะ ฮะ เผยแพร่ต่อนะฮะบอกอาจารย์คนหนึ่งนี่คุ้มเลยเพราะว่าอาจารย์จะไปเผยแพร่ต่อนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเราทำทำครัวเราสอนอาหารค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมฮะ ฮะ ครับ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเข้าชวนชิมกันอีกครั้งหนึ่ง
ฮาร้านชวนชิมครับ
หาร้านชวนชิมค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอาหารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูครั้งนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งน้ำใสฮาลาลต้องเน้นนะครับว่าฮาลาล ผมกับอาจารย์ ชุติมนทพร อาจารย์ตุ่ม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็เป็นสุดยอดฝีมือทางด้านนี้อยู่แล้วนะฮะอันนี้เป็นฝีมือของอาจารย์เดี๋ยวเราลองมาลองชิมกันนะครับในช่วงของฮาลาลเชิญชิม นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับฮะฮะได้ครับเราคนละหนึ่งถ้วยนะฮะ
เชิญอาจารย์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีพริกนิดหน่อย นะ โห ยอดเยี่ยมเลยครับ รสชาตินี่ พอดีเลยนะกลมกล่อมแล้วก็
นะคะ
กุ้งตัวโตมาก
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นกุ้งกุลาดำ
กุลาดำค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องถือว่า สุดยอดเลยครับนะครับ ก็คงจะต้องลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเมนูอื่นๆนะครับก็อาจจะได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ยินดีค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์